Surprise, motherfucker.
ไปลุ้นกันเลยวู้ฮู้ spin รายวันมาแล้วว้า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 ว2.2 2.2อ้ายเลยโอ้ย 17M ได้น้อยเกินนะทุกคน <laughs> เกินวันนี้เปิดหัวคลิปมาก็เกลือเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีชาว CoinMaster ทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD ดีอะไรครับ D1 นะครับผมโอเค แล้วก็ สวัสดีชาว FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้จะมาทุกคนมาทำภารกิจอะไรดีนะครับไปดูภารกิจกันเลยครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ 2.5 ล้านวิภารกิจอะไรครับผม โอ้ภารกิจไวกิ้งเป็นแบบใหม่นะฮะก็คือ ไวกิ้งแบบใหม่นั่นแหละที่มานะครับผม ที่พี่เล่นคราวที่แล้วเนาะ พี่ว่าเดี๋ยวจะลองเล่นดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอหาเงินสร้างบ้านก่อนนะฮะถ้าตอนนี้เราสร้างบ้านเราจะได้เงินเพิ่มนะครับผม โอเคเข้าไปดูในทีมกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรกันเปล่านะครับตอนนี้ดาวรวมทั้งหมดของเรานะ 465,205 ดาวนะครับผมโอ้โหมีคน ขออะไรมาเต็มเลยฮะขอไปก็จัดไปเลยครับแต่ตอนนี้ทีมเราเต็มแล้วนะฮะ ก็เสียใจด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ ยังไม่ได้เข้าทีมไม่ได้ไม่ทันนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ถ้าทีมว่างหรือแบบว่าว่างๆก็จะขอจานสีละว่างๆก็จะชวนเข้านะครับเพราะถ้าทีมว่างนะฮะถ้าแบบมีคนออกเนาะ โอเค มาแล้ว ครับ มาแล้วครับสวัสดี สวัสดี FC เริ่ม อัด คลิป ได้แล้วครับผม มา โอเคมีคนขอเป็นเพื่อนนะครับ2คนอ๋อมีสเวกกับได้ยินใครเนี่ยอยู่ทีมเรานะ SD1 นะครับผมทุกคนโอเคไปดูน้อง ฟ็อกซี่ดีกว่านะครับไปปลุกฟ็อกซี่ก่อน เดี๋ยวพี่จะใช้รอบนี้พี่จะใช้เป็น ไรโน่นะครับผมเป็นไรโน่นะ <coughs> ใช้เป็นไรโน่ในการเฝ้าบ้านดีกว่า <coughs> เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านให้ FC ตีนะครับผมเดี๋ยวก็จะใช้ไรโน่นะครับในการเฝ้าบ้านนะครับดูซิว่าไรโน่เราจะมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่านะฮะ โอเคหลอดนี้ 2.2,200 กระต่ายนะฮะดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนมีคนทักมา อ๋อมีคน กดยืนยันมาให้นะโอเค นะครับผม มีน้องๆขอการ์ดมาหรือเปล่าพี่ก็จำไม่ได้นะลืมนะครับผม ก็บางคนก็ทักมาก็อาจจะโทษทีนะถ้าลืมนะครับผมโอเคหาเงินอีกประมาณสัก 20,000 ไปปลายๆเนาะ20,000 ล้านไปปลายๆนะดูซิว่าจะสร้างบ้านได้เท่าไหร่นะครับผมก็ใช้เงินประมาณราว 29,000 ล้านนะทุกคนนะมีคนตีบ้านพี่ด้วยอ่ะครับทุกคนปะ เราหาเงินอีกประมาณสัก6,000 ล้านเอ้ย6,000 6,000 M นะทุกคนนะโอเค ปะปั่นสปินครับผมคูณ100คูณ100ได้ครับผม คูณ100ได้นะครับคูณ100คูณ100ได้ก็จัดไปดิครับ one two three let's go พร้อมกันยัง <coughs> พร้อมกันแล้วก็ไปแล้วครับผม one two three let's go เกลืออะไรครับทุกคน เฮ้ยอะไรครับเนี่ยนึกว่าหมูจะมาครับ one two three let's go โอ้โหเกลือทุกคนไปดีกว่านะ <laughs> โอ้สปินยิ่งมีน้อยอยู่นะวันนี้เริ่มจาก40นะครับผมไป let's go หมูมาหน่อย โอเค โอ้มีคนส่งสปินมาให้อีกแล้วโอ้บริจาคไปครับผม ลำดวนนะครับผมขอแท็กสเตอร์มานะครับบริจาคไปครับ ยอมรับแต่ว่าทีมเต็มนะครับผม เอ้าลำดวนออกจากทีม อัมพรขอเข้าทีม อะไรลำดวนออกจากทีมขอการ์ดปุ๊บออกจากทีมเผยนะครับลำดวน โอเค <coughs> น้องเขาพิมพ์มาอะไรว่าอะไรหรือเปล่านะฮะ รูช่วยทันทีนะครับผม ขำแป๊บนะครับโอเค ไปกันต่อครับผมคูณ40หรือจะคูณ80ดีคูณ80ไปครับผม let's go คอน ทำไมมันเกลือแต่เช้าจังวะทุกคน เกิน กดไปที่20ก่อนนะครับทุกคน let's go มา20มาอยู่ ใช้20เนี่ยวันเนี้ย <coughs> อ่ะ20พอ ไม่ต้องอะไรเยอะ20ก็พอแล้ว20ทุกอย่างโอ้โห มันเกลือมากอะทุกคน ช่วงนี้ทำไมมันเกลือจัง หาเงินแค่ 6,000 ล้านนี่หาไม่ได้ มันเกลือขนาดไหนโอ้โห กระต่ายมา1หู มันเกลือขนาดไหนคูณ20กระต่ายมา3ครับผม ก็ยังดีนะ บอกว่าเกลือก็มาเอาเลยนะอ่ะคูณ20ครับผม เราต้องมั่นใจนะฮะว่าคูณ20เราต้องมานะครับ คูณ20เราต้องมานะฮะ โอ้โหหมู เหมือนจะเห็นหมูแวบๆนะไปคูณ40ครับผมคูณ40ครับผม เกลือ คูณ80ครับผม เกลือ คูณ100ไปดิ ดีนะได้โล่นะ ทุกคนดูดิสปินจะหมดแล้วอะเหลือ1,000 เดียว เฮ้ยมันเกลือคูณ10ก่อนนะครับ มาอยู่นะ ต้องหาสูตรใหม่แล้วล่ะทุกคนโอ้โห หมูมาทุกคนหมูมา หมูมาแล้วหมูมาแล้ว โอ้โห ปล้นไปครับปล้นบ้าน บ้านใครเนี่ยอ๋อบ้านของ นัชรัชอ๋อโซดานั่นเองนะครับ นัชรัชนั่นก็คือโซดานั่นเองนะครับผม ฟ็อกซี่พ่นมา ขอแค่ 6,000 ล้านอ่ะขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวจะไปเปิดการ์ดตอนท้ายคลิปกันนะครับผมวันนี้น่าจะปั่นได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันเกลือนะครับผม ไม่เข้าเลยครับผมแล้วหลอดก็ หลอด 2.2 ไม่ไหวครับทุกคนหลอดเยอะครับแล้วก็เกลือด้วยนะฮะ หลอดมาเยอะแล้วก็เกลือนะครับ โอเคไปกันต่อครับผม มาขึ้นมาอยู่อันดับที่9นะฮะ ไปกันต่อครับผมโอเคคูณยี่ไปครับผม let's go คูณยี่มาอยู่ทุกคน let's go 3 2โลภมากไง ให้2มา3ให้2จะเอา3เอ้ยหมูมา มันต้องอย่างนี้สิวะ น้องสมพรนะครับขอปล้นหน่อยเฮ้ยบ้านอยู่เท่ากันเลยโอ้แล้วสร้างบ้านไปเยอะด้วย <laughs> มีคนตีบ้านหรือเปล่าเนี่ย ฟ็อกซี่ ขุดมาจ้า มา หาเงินแค่ 6,000 ล้านยังหาไม่ได้ดูที่ว่าเป็นยังไง หาแค่นี้หาไม่ได้ดูที่เท่าไหร่ครับผม1,200 ล้านมาแล้วครับผม มา ปล้นมาทีละพันล้านพันล้าน คน ไป let's go ครับผมเดี๋ยวมีคนมาคุยอะไรในทีมนะครับอ๋อมีคนกดขอสปินมากดขอความช่วยเหลือครับผม คิสตี้เกิลนะครับผม มีคนขอมานะฮะสวัสดีครับ <laughs> มีสาวๆอยู่ในทีมด้วยนะครับผมโอเค ไปครับผม let's go วู้ฮู้ โอ้โหอะไรเนี่ยยังมาอยู่นะ คุณยี่ไปครับผม คุณยี่ไปโอ้โห คอยมาโอเคไปต่ออุ้ยขอนมันเกลือแต่เช้าทุกคน <gasps> อะไรครับเนี่ย ดูดิก็ยังมาอยู่ หลอดนี้น่าจะยากนะทุกคนนะเพราะว่าสปินที่ไม่พอแน่นอน น้องๆบอกว่า อะไรนะน้องๆบอกว่า โอ้พี่ผมเล่นหลอดหมื่นอะกระต่ายหมื่นอะพี่แบบอีกนิดเดียวจะเต็มแล้วอะสปินผมหมดอะดูดิแบบแค่นี้มันก็ไม่ให้ผมก็พี่บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นนะครับผมหลอดหมื่นหลอด 5,000 ขึ้นไปเนี่ยเกลือแน่ถ้าเราสปินน้อยนะแบบมันจะเกลือแบบ คือเหมือนโอเคค้อนมา มันจะค่อยๆเกลือขึ้นทุกครั้งทุกรอบไปนะครับทุกคน บ้านใครเนี่ยบ้านไหม้โอ้ยแต่กระจุยกระจายนะครับ ช่วยกันตี <laughs> บ้านบอท หรือเปล่า นะครับ ไป ขออีกแค่ 3,000 ล้านนะทุกคน <coughs> คูณ <coughs> ไม่โลภนะคูณทีละน้อยไปนะครับคูณยี่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าเกลือค่อยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทุยเปลี่ยนนะครับโอ้มานะครับผมโอเค2หู กระต่ายมาอยู่กระต่ายกระเต่าด็อกแดก มาอยู่นะครับผมมาทุกดอกนี่คือโอเคนะมาทุกไม้คือนี่มาทุกไม้มา3มา2ครับผม20วันนี้20 บาททุกอย่างมาแล้วจ้า กระต่ายกระเต่า กระต่ายกับหมู ด็อกแดกเกลือทุกคนเปลี่ยนไป40แล้วผมไปครับผม เอ้าหมูมา กระต่ายกระเต่าด็อกแดกด็อกแดกกระต่ายกับหมู ปึ๊บ สปินหมดก่อนแน่ๆเลยทุกคน หาเงินแค่ <coughs> แบบ 3,000 ล้านนี่ก็หายากเย็นนะทุกวันนี้ผม สมัยก่อนนี่พี่หาหมื่นล้านนี่หาแบบง่ายๆภายในพริบตาเดียวนะ มาแบบชิวๆเลย ดูดิทุกคนดูดิเกลือมากอะทุกคน มันแบบมันเกลือมากอะคูณ10ไปครับผม โหขนาดคูณ10ยังไม่มาทุกคน คิดเอา เกลือขนาดไหน โอ้คอนมาก็ยังดี บ้านของเจสซี่ สปินที่หมดแน่เลยวันนี้ สปินที่หมดแน่นอน ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้ปล้นดีโอด้วย <laughs> ไปครับผม คูณ10มาอยู่ คูณ10มาอยู่ คูณ10มาอยู่ทุกคน คูณ10มาอยู่ทุกคน มาทีละหูมา ส่งสปินให้สุวรรณคานะฮะ น้องสุวรรณส่งสปินให้พี่คูณ10เกลือไป20ครับผม20ก็เกลืออีก20ก็เกลืออีกยังไม่เกลือเท่าไหร่โอเคไป เกลือนะครับผม คูณ20อีกรอบดิ โอ้เกลือทุกคน โอ้คูณ10ก็พอละอ่ะ คูณ10มา โอ้โหดูดิทุกคน มันไม่เข้าอะไรเลยแบบ ช่วงนี้มันเกลือมากๆอ่ะทุกคน บริจาคฮะ ช่วยฉันหาการ์ดใบนี้ทีเลนนี่ถนัดซ้าย <laughs> มีใครจะมีมั้งอ่ะ ไม่มีครับ มีใบเดียวมีใบเดียว เลนนี่ ถนัด ซ้าย <laughs> มีใบเดียวครับผมอ่ะคูณ10ไปต่อครับผมสปินก็จะหมดอยู่แล้ว สปินก็จะหมดอยู่แล้วโอ้โหย โอ้คอนมาหน่อยเฮ้อะโอ้ยเกลือทุกคนขนาดเล่นแบบคูณต่ำๆนะทุกคนนะ แบบคูณน้อยๆยังเกลือทุกคนทุกวันนี้แบบ คือถ้าใครจะเสี่ยงเล่นนะ พี่ไม่แนะนำนะครับผมช่วงนี้มันเกลือมากๆตั้งแต่เปลี่ยนกิจกรรมใหม่นะฮะ เปลี่ยนไวกิ้งมาใหม่ก็เกลือโอ้โหมา ทีละหูสองหูนะครับผมไป สามหูไป เดี๋ยวดูกิจกรรมกระต่ายจะหมดวันไหนนะฮะเดี๋ยวดูนะถ้าก่อนจะหมดพี่ต้องเล่นหลอดนี้ให้เต็มให้ได้เนาะ หมดอีกประมาณ9ชั่วโมงเกือบ9ชั่วโมงเกือบ10ชั่วโมงนะก็ประมาณ ช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ6 โมงเย็นหรือเปล่านะครับ โอเคปะ มาขาดอีกประมาณ1,100 1,200 1,100หูนะ ทุกคนแบบ แต่เพราะพี่สปินไม่มีแล้วอะดูดิขนาดคูณ10ยังเกลือครับ บ้านสิริพร <laughs> เฮ้ยตีดีไหมเนี่ยอยากจะตีจังเลยแต่ไม่ตีหรอกนะ พี่เป็นเด็กดีครับ <laughs> คือพี่เป็นคนดีครับพี่ตีแต่บ้านบอทนะ โอ้มีโล่ด้วย พี่ไม่อยากตีบ้าน FC หรอกเพราะอะไรรู้ไหมโล่เยอะเกิน ไปครับผมไป โอ้ยเกลือขนาดไหนเนี่ยคูณ10ยังไม่มาทุกคน บอสมาอีกแล้ว ตีบ้านคนเดิมเมื่อกี้ แปะ ไม่มีโล่แล้ว โอเคไปกันต่อครับผม โอ้โหช่วงนี้มันเกลือมากนะสปิน1,000นี่1,000กว่านี่แบบ หาเงินแค่แบบว่า 5-6 พันล้านนี่แบบหายากมากๆ <laughs> โอ้ยเกลือจัด คูณ10ยาวๆไปแล้วทุกคนวันนี้ เกลือมากๆเกลือมากๆ มา3มาเร็วๆโห2หูก็ยังดีวะ มา โหหาเงินสร้างบ้านทำไมมันยาก หาเงินสร้างบ้านทำไมมันยากเย็นจังเลย ดูดิสปินจะหมดแล้วหมู โอ้โหหมูแบบไม่เคยจะมา ก็มาดิครับคนบ้านน้องนีโอ FC ตัวยงของพี่ นี่นะครับน้องนีโอคนนี้นะครับที่ส่งการ์ดเลนนี่ถนัดซ้ายพี่นะครับผม แล้วเขาก็บอกว่า จะชวนเข้ากลุ่มด้วยนะฮะเข้ากลุ่มที่เขาแจกการ์ดนะครับ เดี๋ยวพี่ก็ทำการเข้ากลุ่มก็เดี๋ยวไปขอการ์ดมาให้น้องๆ FC ครับไว้แจก น้องๆ FC นะครับผมตอนนี้พี่ก็เข้ากลุ่มใน Facebook ได้แล้วนะครับ มาคนมา200 ล้านนะครับ โอเค ไปครับผม โอ้ยเกลือจัดนะครับวันนี้มันเกลือจัดนะฮะ เกลือจัดๆนะครับพี่ไม่อยากจะเล่นเลยครับผมทุกคนดูดิขนาดคูณแค่10ยังเกลือนะ อะไรครับเนี่ย เกินไปเกินไปแล้ว เกินไปแล้วทุกคน ดูดิสปินหมด หมูมาปล้นสมพร ปล้นสมพร มา ไม่มีเหรียญฟ็อกซี่ขุดมา มา เอาไปกันต่อทุกคน let's go มาอีก80 spin สุดท้ายนะครับผม คูณแค่10นะครับผมดูดิ โอ้โหแบบ อะไร เกิน โอ้โหฟ็อกซี่ก็หลับแล้ว เรียบร้อยทุกคนน่าจะหมดแล้วแหละ โอ้ดูดิแค่คูณ10ค้อนมาก็ยังดีวะ บ้านใครวะปุ๋ยไหนอะครับพี่ไม่ตีแล้วกันโดนตีบ้านยับเยินเลย เป็นคนในทีมเราหรือเปล่านะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าบ้านยับเยินมากโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาน้องไลโน่มาเล่นดูนะครับว่า จะกันบ้านดีหรือเปล่านะครับผม ไปครับผมอีก50 spin สุดท้าย โอ้โห ว้าวว้าวว้าวคอนไม่มา เกลือเกลือจัดเกลือจัดวันนี้10 spin สุดท้ายโอ้โห ดูดิขาดอีกพันกระต่ายเองอะก็จะได้ 2K แล้ว จบนะครับทุกคน <laughs> โอ้เกลือทุกคนโอ้โหแบบ เกินวันนี้แบบเกลือมาก ต้องขอความช่วยเหลือจาก FC นะฮะ ส่งสปินแล้วก็ส่งกลับไป ส่งกลับไป นะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้จะไปเปิดการ์ดกันนะครับก็ไม่มี spin เล่นแล้วนะคน spin หมดแล้วนะคน หมดเกลี้ยงเลย spin ไม่มีทางที่จะพลิกขึ้นมาได้แน่นอนนะฮะ spin แค่เน้นแค่นี้ ไม่มีทางนะครับผม ไม่มีทางกระต่ายก็ยังมาอีก ไม่ไหวนะทุกคนโอ้โห ลองไปเล่นไวกิ้งดูสักครึ่ง map ไหม เผื่อไวกิ้งมันจะแบบว่าพลิกชีวิตได้ เพราะว่ามีเงินอยู่ 20,000 ล้าน น้องซูกัสหรือว่าน้องอะไรนะน้องมงคลเหรอบอกว่าเล่นผมเล่นนะครับบอกว่าเล่นไป หมดไปภารกิจไวกิ้งเนี่ยหมดไป 50,000 กว่าล้านนะทุกคนได้แค่ครึ่งทางเองนะ หมดไป 50,000 กว่าล้านนะทุกคน ได้แค่ครึ่งทางอ่ะคิดดูดิทุกคน จะเล่นดีไหมอ่ะ <laughs> ไป เอาให้หมดนะทุกคน หมูยังจะมาอีกเนาะ <laughs> มาช่วงแบบว่าสปินจะหมดแล้วอ่ะแบบ เกินอ้าวได้กล่อง เปิดไป ปึ๊บ อย่าบอกนะได้การ์ดใหม่เซตแตก มีคนส่งการ์ดทองให้พี่ด้วยนะฮะน้องซิมนะครับผมเบญจวรรณนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปเปิดดูนะครับผมว่า ได้การ์ดทองอะไรเลย น้องบอกว่าพี่ผมจะปิดคือน้องส่งรูปให้ดูแต่ว่าผมปิดการ์ดไว้ให้พี่ไปลุ้นเอาเองนะฮะ มาคูณ2ไปครับผม ค้อนยังมาอีกโอ้โหอะไรสปินจะหมดค้อนเพิ่งจะมา ทุกคน เกินไปนะ เกินไปนะช่วงนี้ GM เนี่ย <laughs> GM นี้ทำเกินไป ช่วงนี้เกลือมากๆนะครับผมดาวก็จะขึ้นหมื่นก็ไม่ขึ้นสักทีนะฮะ หมดเรียบร้อยนะผมโอ้ยโอเค หมดแล้วนะฮะ spin นะครับผมไม่มีอะไรจะเล่นนะฮะไปเปิดการ์ดกันดีกว่านะครับผม บ้านก็อ่ะซ่อมบ้านให้หน่อยนะฮะ <laughs> ซ่อมบ้านไว้ให้ FC ตีหน่อยนะฮะ โอเค แล้วก็เอาน้องไลโน่นะครับผม น้องไลโน่มากันบ้านหน่อยนะฮะ มาให้อาหารน้องไป น้องพยักหน้าพยักหน้าป้องกันให้ดีนะน้องไลโน่ดูแลบ้านด้วยนะครับ โอเคไปเปิดการ์ดกันนะครับผมทุกคน เปิดการ์ดของมุคลินหน่อยโอ้160นะครับไม่มีนะครับบ้านเปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้195โอ้โหส่งมาบ้าน195นะครับพี่ยังไม่ถึง160เลยฮะอยู่ที่150กว่าเองนะ โอ้ดูดิทุกคน160นะต่อไปนะกล่องที่เราต้องเปิดนะ ของขวัญ <coughs> อ่ะมาครับผมการ์ดทองหรือเปล่า ทอง อ้าว ทำไมมันไม่ขึ้นนะทุกคน อะไรครับเนี่ย หมุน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  การ์ดอะไรอ่ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นการ์ดอะทุกคน <coughs> การ์ดบั๊กหรือเปล่า โอ้ไม่มีการ์ด <coughs> เปิดไม่ได้ทุกคนบ้านแบบว่าเต็มหมด บ้านเต็มหมดทุกคน ดูดิบ้านแบบไม่ถึงอ่ะนี่น้องสี่วันเหรอ มีแล้วนะครับใบนี้ ฮูอิน น้องอะไรนะอ่านชื่อไม่ออกเอ็กคาลิเบอร์มีแล้วนะครับ ส่งมาเพียบเลยครับผมครับฮูอินเหรอ เรื่องซาต้ามีแล้วจ้า อุ้ยมีคนตีบ้าน มีคนขโมยนะครับผม วีรพัฒน์ขโมยโอ้โหวีรพัฒน์เพิ่งเข้ามาในทีมเราเองนะฮะ โอ้ยเล่นพี่ซะแล้ววีรพัฒน์ มาถึงก็ปล้นพี่เลยเหรอ ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมปล้นมาปล้นกลับไม่โกงนะครับ การ์ดอะไรเนี่ยจักรวาลเอนดอยมีแล้วนะครับ ไปครับผมอาสตอมมีแล้วนะครับ มุคลินมุคลินมุคลินฮูอินพุช พุชอินพุชมีแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะพี่ก็ค่อนข้างจะอ่านไวนะครับ หัวใจไวกิ้งอุ้ยการ์ดใหม่สีทองนะครับผม <laughs> นี่แหละครับที่เบญจวรรณส่งมาให้พี่นะคะหัวใจไวกิ้งนะครับ ขอบคุณมากครับผมเบญจวรรณน้องซิมนะครับผม เซตแตกหรือเปล่าโอ้โห เซตแตกครับผมได้มา500 spin ก็ยังดีนะช่วยต่อชีวิตให้พี่นะครับผม เดี๋ยวพี่จะเก็บ spin นี้ไว้เล่นครั้งหน้าดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะว่าครั้งนี้คงไม่เล่นแล้วฮะหรือว่าจะเล่นดีเป้าคิดก่อนนะครับ ก็เพราะว่า ตอนนี้มันเกลือนะ <laughs> ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่อะครับทุกคน น้องบินจวันส่งการ์ด <coughs> ไม่ใช่ครับ น้องซิมนะครับส่งการ์ดมาให้พี่นะเป็นการ์ดทองนี่คนนี้ก็ซ้ำกันนะฮะ2ใบเลยโอ้โห ขอบคุณมากครับผมหัวใจไวกิ้งหาอยู่นานเหมือนกันนะครับมุกลินนะครับ โอ้ฮอกกี้เชลโท <coughs> โอเคไปกันต่อครับผมอ่ะ น้องอะไรเนี่ย หัวใจไวกิ้งอีกแล้วทุกคนโอ้โห3ใบแล้วทุกคน
Nice.
สุวรรณ น้องดาหลานี่วรการ หัวใจไวกิ้งใบที่4โอ้โห หัวใจไวกิ้งใบที่4นะผมสุน้องอะไรเนี่ยฮอกกี้เทลอันนี้ซ้ำกับเมื่อกี้เลยนะครับการนี้ก็หายากอยู่นะ ซูกัสนะครับผมซูกัสส่งอะไรมา หัวใจไวกิ้งใบที่5นะโอ้โห โอ้มุคลิน อึ๊บ วิหารความเงียบ โอเคก็น่าจะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับการเปิดการ์ดนะฮะ ก็ นี่เกียนวิเศษนะครับ น่าจะหมดนะฮะเนี่ยการ์ด ก็เป็นหัวใจไวกิ้งนะครับที่ได้มาใหม่แล้วก็เซตแตกด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับผมส่งมาซ้ำกัน5คน5ใบเลยนะทุกคนนะ สุดยอดจริงๆนะ FC เรานะครับ โอเคน่าจะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรเล่นแล้วนะฮะ น้องให้น้องไลโน่เฝ้าบ้านไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่น ภารกิจนี้นะฮะไวกิ้งนะครับผม โอเคไปลุ้นกล่องลุ้นกล่องลุ้นการ์ดนะฮะโอ้โหกล่องเยอะมากนะทุกคน อันนี้น่าจะเล่นง่ายกว่าไอ้คราวที่แล้วนะครับทุกคนโอเคไปครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมสวัสดี FC ทุกคนสวัสดีชาว CoinMaster นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายวู้ฮู้